สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามาเสนอเมนูจากใบเหลียงค่ะ เป็นแกงกะทิใบเหลียงค่ะ วันนี้เราใช้พริกแกงใต้นะคะ นำมาผัดกับน้ำมันก่อนค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมดีค่ะ พริกแกงหอมดี เราใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะใช้เป็นหมูชิ้นก็ได้ค่ะ แต่พอดีเรามีเป็นหมูสับนะคะ เราก็ใส่หมูสับลงไปผัดกับพริกแกงค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ พอดีเรามีเป็นหางกะทิที่เหลือไว้ค่ะ ใช้หางกะทิก็ได้ หรือว่าใครมีเป็นกะทิกล่องก็ผสมน้ำค่ะ เจือจางนิดหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบข้นก็แล้วแต่ตามสะดวกได้เลยค่ะ ของเราต้องการแกงแบบมีหางกะทิที่มันไม่มากก็ใช้หางกะทิได้นะคะ ผัดให้เข้ากันดีแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ผัดให้หมูสุกดีนะคะ ปรุงด้วยน้ำปลาตามลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เติมผงปรุงรสลงไปนะคะ จากนั้นก็ผัดให้หมูสุกดีค่ะ ผัดเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำกะทิเพิ่มลงไปเลยนะคะ พอดีเราใช้กระทะในการผัด แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนใส่หม้อค่ะ กระทะมันเล็กไปนะคะ เราเติมน้ำกะทิลงไปนะคะ ให้พอเหมาะกับใบเหลียงที่เราเตรียมไว้นะคะ พอเดือดแล้วเราก็ลองชิมดูค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไงจางไปไหม แล้วก็ปรุงเพิ่มได้เลยนะคะ เครื่องปรุงก็มีเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นพอรสชาติเป็นที่พอใจแล้วนะคะ พอน้ำแกงเดือดดีเราก็ใส่ใบเหลียงได้เลยค่ะ ใบเหลียงเราก็ฉีกล้างทำความสะอาดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบเหลียงลงไปได้เลยค่ะ ใส่ใบเหลียงลงไปแล้วเราก็คลุกกดใบเหลียงให้จมลงในน้ำแกงนะคะ ใบเหลียงก็จะสลดลงค่ะ แล้วก็เราก็คลุกผสมแล้วเราก็ชิมดูนะคะ รสชาติก็จะมีความเผ็ดไม่มากนะคะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็ปรุงเผ็ดได้ค่ะ ออกเค็มๆมันๆใบเหลียงนะคะ ปรุงรสชาติให้กลมกล่อมดีค่ะ อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ เพราะด้วยความที่น้ำเป็นน้ำกะทิค่ะ ก็จะมีความมันเล็กน้อยนะคะ ใบเหลียงสลดสุกดีก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ จะได้มีเมนูใหม่ๆมานำเสนอค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ